ไบรตันแอนด์โฮปอัลเบี้ยนยินดีปล่อยตัวคาโอรุ มิโตมะ ปีกซามูไรตัวเทพของทีมหากได้รับข้อเสนอที่ยั่วยวนหัวใจมากพอ แม้ว่าเจ้าตัวกำลังมีข่าวต่อสัญญายาวกับสโมสร รายงานก่อนหน้านี้ระบุว่า มิโตมะได้บรรลุข้อตกลงกับทางไบรตันในการต่อสัญญา 5 ปีกับทีมท่ามกลางความสนใจจากหลายๆสโมสรในพรีเมียร์ลีกและภูมิภาคยุโรป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวต้องการดึงตัวมิโตมะไปร่วมทีมในช่วงมกราคมนี้ ขณะที่ท็อปทีมอย่างอาร์เซนอล เชลซี และลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจเช่นกัน ขณะที่บาร์เซโลนา เรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกก็อยู่ในข่ายให้ความสนใจและจับตาดูสถานการณ์ของมิโตมะอย่างใกล้ชิด ตามรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ ไบรตันจะรับพิจารณาข้อเสนอสำหรับมิโตมะและยินดีที่จะปล่อยตัวเขาออกจากทีม หากได้ข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อ รายงานยังระบุต่อว่า ไบรตันตั้งค่าตัวของมิโตมะไว้ที่ราวๆ 70 ล้านปอนด์และคาดว่าจะสามารถทำกำไรจากการขายเขาได้ หลังคว้าตัวเขามาจากคาวาซากิฟรอนตาเล่ด้วยค่าตัว 2.5 ล้านปอนด์ในเดือนสิงหาคมปี 2021 มิโตมะกลายมาเป็นตัวหลักของไบรตันพาทีมจบอันดับ 6 เมื่อฤดูกาลที่แล้ว พร้อมคว้าโควต้าไปเล่นในรายการยูโรปาลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ด้วยการทำผลงาน 10 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ตลอดการเล่น 41 นัดในทุกรายการ ในฤดูกาลนี้ มิโตมะทำไปแล้ว 3 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จาก 11 นัด โดยเฉพาะประตูในเกมที่ถล่มวูฟ 4-1 ของเขาสามารถคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมได้ด้วยเช่นกัน แฟนๆแมนยูและแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ